พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายพี่น้องป้องกก ร้อยน้ำลีเลาะลีล่องตะหมดเศร้านี่ตะตะเหิงวะ ตะบาย ตั้งแต่บายพี่น้อง
บ่ายสองว่าแม่นติ
ประมาณนั่นแหละ พากันเฮ็ด
มันบ่ายสามแล้วตอนเนี้ย
บายใด
บ่ายสาม
โอ้ยเฮามาสองโมงสองชั่วโมง พากันมางุ้มบัวพี่น้องเอ้ยมางุ้มบัวมางุ้มบัว บัวบัวบัว ได้หลายเติบแล้วละสิเมื่อบ้านแล้วพี่น้องมันเอายากหน้ามันเลิก นี่นี่นี่ เอาให้เพิ่นเบิ่งในซุ้มให้เพิ่นเบิ่งในหัวบัวนี่ นี่พี่น้อง อันนี้คือดอกบัว อันนี้คือดอกบัวเบิ่งหน้าคนกับดอกบัวทุกคน
หมองคล้ำ
โอ้ยดูไม่จืดเลยพี่น้องเอ๋ย
อืม
ลุยลุยจ้าลุยลุยชีวิตแบบลุยลุย มีผู้ใดกล้าลุยคือยายบนบ่ มีผู้ใดกล้าลุยคือยายบนบ่พี่น้อง นี่ได้หัวบัวขึ้นมากะ เขาก็ต้องมาคัดมาเลือกอีดีว่าพี่น้องว่ามันได้บ่ นะคะ ถ้าได้มันบ่ได้มันกะ มันเบาเขาก็บ่เอา
ลอยน้ำ
ว่าเดี๋ยวเอาไปมันก็บ่เกิด นะคะเดี๋ยวเขาต้องเอาไปล้างไปหยังอีก มากับหลาน นี่เงาบักไงนี่เอาบ่ได้น้ำมันเลิกพี่น้อง เงาบักไงเอาบ่ได้น้ำมันเลิก อื้อเพียกคูลูคีรีอยู่ นี่จะได้เสียวใดวะ <laughs> ชีวิตลุยลุย ดึงเงามันขึ้นมากกว่านะ น้ำมันเลิกมันก็เลยเอายากพี่น้องเมื่อคือยายบนไปเอาอยู่อัน อันในสาน้องน้องตาอิน อันนี้เป็นสาของซอยสาธารณะเด้ค่ะนี่ เบิกได้ยายบนจะดึงเงามันขึ้นมามันจะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยกะละมังฉันลอยไปแล้วพุ่น ดอกมันเขาก็เอาไปแกงพี่น้อง แกงส้มสายบัวไปแกงกะทิ
กินคู่กับตำบักหุ่ง
บ้านเขาก็กินกับตำบักฮู
แซ่บโอ้ยว่าแล้วน้ำลายแตก
นี่นี่นี่เงาบ่แง่เถอะบ่ มันสิมีหัวบ่ บางทีบนสิดึงขึ้นมาให้เบิ่ง
เอาใจสู้ยายบน
โอ้
คนลุย
ยายบนคนลุยลุย นี่เป็นเงาที่มันหลุด นี่เป็นเงาที่มันหลุดที่มันหลุดอยู่ในน้ำพี่น้อง
อืม
มันพร้อมที่จะออกงอกออกหน่อ อุ้ย สายบัวขาดล้นดังพวดมาหนึ่ง เสียงเพลงบ้าน
บ้านงาน
บ้านน้องสะอาด น้องสะอาดเลยล่ะ
ก็บ้านงาน
อืม อีกก้อนหนึ่ง ก็เฮ็ดบุญพร้อมแล้ววะคนตาย
ตายสองศพเด้อล่ะ
อือ ฮะ
เขาไม่เก็บอันนั้นอีกเทียนึงไง
เอาก็ได้มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนนั้นป่าบ่อยู่นี่หว่า
แม่น คนละอัน นี่แหละพี่น้องชีวิตลุยลุย
ดูมือสิ มือดำ
<laughs> มือ
มือสวยๆดำหมดเลยจ้า
มือเบิ่งบ่ได้เลยแล้วพี่น้องเอ้ยจะต้องไปทำความสะอาดมืออีก ดำง่ายง่ายเด้แต่ว่า
ดำ
แต่ว่าขาวขาวยากเด้เบิ่งไหนมัน
จะกล่องสิโฟกัสอันใด
โอ้ยเอาบ่ได้ว่ะ
โอ้ยมือกะสั่นก็ขออภัยแหน่เด้อจ้ะ
อืม อืม
ลงโดนแล้ว
อืม เห็นป่ะ อุ้ยเบิ่งมือข่อย เบิ่งมือข่อยกับกับอันหัวบัวพี่น้องสีเดียวกันเอาโลด
ต้องใส่ ปลาใส่อีหยังขาดอ่ะ
ขัดหยัง
ขัดมือ
สันไล่เหลียว
เล็บมันออกบ่ ไผปล่อยเล็บยาวบ่ได้เลยเด้นี่
มันก็ออกอยู่
ตัดอย่างเดียวแล้วดำปีปีอยู่
มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันก็บ่ ขาวมันก็บ่สะอาดเลย มันก็บ่พูนทายไปทางผุนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ซูมให้เพิ่นเบิ่งแหน่ หนองบัว หนองบัวสาธารณะพี่น้อง
มันซุ้มเหรอมันบ่ค่อยอันนี้
เห็นดอกบัวกระเจียวอีกล่ะ เห็นดอกบัวงามกระเจียวอีกล่ะพี่น้อง
คุณน่ะประกาศหยังบุ
โอ้มึงจะเพี้ยนกล้องไว้หลายเด้อ พูดน่ะเห็นบัวก็อดบ่ได้เอาอีกแล้วพี่น้อง
บัวงามงามสายบัว
สายบัวงามพี่น้องเอ้ยขาวจูนพูนนะโลด อันทั้งหลังมึงงามงามดอกอุตุบกไงเลย จักสิเก็บไปเฮ็ดหยังหลายแต่ดอกเราไปให้ยาหวีในเด้อนี่เรากินบ่
บ่รู้
อืดงามค่ะ เออ ยับออกจากหันได้ไหมล่ะ
เนี่ย
ฝุ่นไปน้ำกะละมังฝุ่นไป
กะละมังลอยตุ๊บปองตุ๊บปอง
ว่าสิบ่เอาดอก ว่าสิเศร้าเอาละอดเอาบ่ได้แม่พี่น้อง เห็นมันงามแม่นี่แม่ เห็นมันงามแล้วอดเอาบ่ได้ อืมเบิ่งหน้าตายายบลเด้อพี่น้องก็อย่าเบิ่งกันเด้อเหมือนกันสิ เอาสต็อปไว้ซะ อืมบ่เห็นซ้ำ หัวบัว โอ้ย
แต่ว่าหนูได้แต่ หัวหน่อยๆดิ เนี่ย
ได้บักหอยด้วย
หัวหน่อยตั้มนี่เอง หัวน้อยก็ต้อยเดียว
น้อยมันจะเกิด น้อย
นี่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  มองหนูเหยียบนี่ มองหนูเหยียบมันเป็นไหมหรือมันเป็นอย่างวะ
เห็นมันลอยมามันแตก อุ้ย
โอ้ไม่ <laughs> ยายบลสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับ วาซาน <laughs> เป็นอย่างฮือฮือฮือนี่คือได้เด้
ตำเด้อ ตำหัวบัวจ้ะ
โอ้ยนึกว่าจะสิลินมุก
โอ้ โอ้ย โอ้ยแหม่เนี่ย โอ้โอ้ ฟัง ฟัง
มึงก็เหอะหน่อยเถอะ
ว่ามึงไปลักเล่นน้ำทางนั้นตายแล้ว
ฝั่งฝั่งนั้นมีจระเข้ด้วยนะ
ไม่ได้เล่นละดีแล้วมึงไปเล่นมึงตายเลยเนี่ย
เดี๋ยวอย่าพาไปเล่นคล้องหน้าบ้าน นี่แม่ป้าตามตีหนูเต็มเลย หาเอาน้ำมันอะไรเยี่ยมอ่ะ โอ้หอยตาย ว้าย
ไปไปไป
เนาะ
คุณบหลักเหม็น
จบคลิปนี้หน่อยป้า
ปาดมึงมาได้ติดตับตีโดนเนี่ย
<laughs> ดับแล้วเด้อล่ะแต่อันนี้คือเบื้องหลังในการถ่ายทำ บ๊ายบายจ้า
พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกุก
ก็บ่ไปอาบในบ้านจ้ะ
ผลที่ได้มาวันนี้ ผลที่ได้หัวบัวมาเมื่อนี้นะคะพี่น้อง เอายากคักเอายากแน่พี่น้องเฮ้ย เอาก็สิล่างออก ล่างขี้โคลนขี้ตมมันดอกพี่น้องแล้วก็จะพึ่ง
เนี่ยเห็นเหรอ ไปอาบบ้านปะ
ฮะ
เขาใจล่างของ
เป็นหยัง
มันที่เอาสายยางอาบน้ำมัน
กระสุกเอาน้ำสุกเอาน้ำใส่กระมังเต็มแล้วก็เอาออกตัว จะได้จัดส่งกับ คนที่ออเดอร์เด้อพี่น้องบัดนี้อันนี้คือผลงานที่ไปเอามาเมื่อนี้ยายบนสิไปอาบน้ำอาบไหนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายไปตั้งแต่บ่ายสองนะตอนนี้เท่าใดนี่ว่ามันสามโมงสี่โมงแรงสี่โมงแรงแล้วกินข้าวแรงทีเดียวเลยละบาดนี้เอ้า
ตากับ
ตามนั่นพี่น้องฮะ
ตาก็
ได้อยู่ได้อยู่ประมาณ อ่าไอ้ที่บ่ทันได้ล้างบ่ทันได้ตากนี่ประมาณได้ยี่ดอกยี่สิบกิโลยี่สิบสามสิบโลพุ่นละแต่ว่ามันตากแล้วมันก็ต้องแห้งลงนะพี่น้อง มันแห้งลงยุบลงมันก็สิบ่ได้หลายปานใดดอกก็สิจัดไปตามออเดอร์ที่เพิ่นผู้เพิ่นอยากได้นั่นล่ะเนาะผู้ใดที่สั่งไว้แล้วก็ย้ำเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบนสิจัดให้ ค่าส่งนี่ก็คือค่ากล่องค่าส่งนะคะคือจะส่งเคอรี่เด้อส่งเคอรี่แล้วผู้ผู้สั่งนะคะจ่ายค่ากล่องจ่ายค่าส่งตามความเป็นจริงนะคะแต่ว่าค่าหัวบัวยายบนคิดห้าสิบบาทเด้อพี่น้องโลละห้าสิบบาทล้างตากให้อย่างดีแล้วก็เอาไปพร้อมที่จะลงเพาะได้เลยนะคะเนาะตามนั้นเลยอ่าเด็กหน่อยเป็น เป็นตัวช่วยอ่ะให้เขาล้างใส่ยายบนจะไปอาบน้ำก่อนบัดนี้